สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ ช่อง UU School Trading นะครับ วันนี้นำเสนอวิธีการ ส่งการแจ้งเตือนไปทางโทรศัพท์มือถือนะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านต้องดาวน์โหลดแอปตัวหนึ่งนะครับของ เอ็ม ที สี่ นะครับ หน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราไปเอา ตัว MetaQuote ไอ ดี นะครับ ก็คือ คลิกนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บจะเจอหน้านี้นะ ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับจะเจอหน้านี้นะให้เราเลื่อนไปอีกหน้าหนึ่งนะเลื่อนขึ้นเนี่ยเราจะเจอคำว่า MetaQuote ไอ ดี นะจดตัวเลขนี้ไว้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บให้เรามาตั้งค่าที่ Indicator ของเรานะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น เอ็ม เอ Cross อาร์ เอส ไอ นะครับที่สร้างไว้ มันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งก็คือ push notification นะครับ ตรงนี้กำหนดเป็น true ถูกต้องนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาที่ tool นะครับ ด้านบนนะมาที่ option นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บมาที่แท็บ notification นะครับ แล้วก็มาติ๊กคำว่าตรงนี้นะครับ enable push notification นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บให้เรากรอก ไอ ดี ของเราใส่เข้ามาใส่เข้าไปนะครับ ก็คือตัว ตัวนี้นะของผมเป็น ศูนย์ห้าเก้า นะครับ อี เก้า เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูก่อนนะครับ ศูนย์ห้าเก้า อี เก้า นะครับ แล้วก็ โอ้ตัวเล็กมากมองไม่เห็นนะ เจ็ด เอฟ แปด นะครับ เจ็ด เอฟ แปด ของใครของคนนั้นนะครับ ของผมก็เป็นรหัสนี้นะครับ ถ้าเอาของผมไปกรอกมันก็จะเตือนไปที่ผมนะครับ ก็ ผมก็จะ ลบข้อความออกมันก็ไม่ได้ใช้นะเราก็กด test นะอย่างนี้ก็คือแปลว่าใช้งานได้นะครับ was successfully นะครับแปลว่าสำเร็จนะครับ จากนั้นเราก็ คลิกโอเคไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะให้มีการแจ้งเตือนเราทำยังไง เราก็กดตรงนี้นะครับนี่ นี่ได้นะครับเราก็ค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะ กดโอเคไปนะแล้วการแจ้งเตือนแจ้งอะไรแจ้งอะไรบ้างนะครับก็แจ้งตั้งแต่ การเข้าออเดอร์ตั้งแต่ถ้าเป็น Forex ก็มาเข้าออเดอร์ได้นะก็มีการแจ้งเข้าออเดอร์ นะครับหรือจะเป็นการแจ้งเตือน alert นะครับตรงนี้ นะครับเป็นสูตรที่เราคิดกันขึ้นมาเนี่ยมันจะแจ้งไปทางข้อความนะครับหน้าตาการแจ้งเป็นอย่างไรนะครับ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะ หน้าตาการแจ้งจะเป็นอย่างนี้นะนี่ เอ็ม เอ Cross อาร์ เอส ไอ นะครับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับ time frame หนึ่ง เอ็ม นะครับให้กด buy เราจะเข้าหรือไม่เข้าอีกทีนะหรือเราจะไปประยุกต์ใช้กับคนที่เทรด binary option นะครับก็ไปตั้งที่ ห้า เอ็ม ก็ได้นะครับสูตรนี้สามารถที่จะเทรด binary option ก็ได้นะครับก็คือตั้งให้มันตัดกันที่ เอ็ม ห้า นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บ เมื่อตัดกันก็ส่งแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์มือถือนะเราก็มามาที่หน้าจอหรือกดโทรศัพท์มือถือเราก็ได้นะก็เข้าเทรด ถ้าลูกศรชี้ลงแล้วก็เน้นกดลงมันอย่างเดียวนะถ้าลูกศรชี้ขึ้นกดขึ้นมันอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เอาสั้นๆนะครับ เป็นการใช้ประโยชน์จากการสร้าง indicator นะครับอีกวิธีหนึ่งนะ ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะแนะนำวิธีการใช้ประโยชน์หลายๆทางนะครับก็บวกกับการเขียน indicator ไปด้วยนะครับ ก็คอนเซปต์ของช่องก็คือทำอะไรแบบไม่ยากมากนะครับเอาง่ายๆแล้วก็เข้าใจนะครับแล้วก็สามารถใช้เองได้นะครับแบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ